สวัสดีครับทุกๆคนครับผม มื้อนี้น้าช้างหัวโปกครับ สิพามาเบิ่งน้องเคอร์ฟิวนะครับ หรือว่าลูกชายน้าช้างหัวโปกเองนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2567 เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ แต่ว่าลูกชายน้าช้างบ่ไปไสครับ สิเฮ็ดว่าวว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยไปหาไม้กวด หรือว่าทางบักพร้าวนะ ก้านบักพร้าวนะครับ มาเฮ็ดว่าว เพิ่นสิเฮ็ดว่าวจุฬาครับผม ว่าวจุฬาเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยประดิษฐ์ของเพิ่นเองนะครับ น้าช้างหัวโปกก็บ่ได้บอกอิหยัง หรือว่าแม่เพิ่นก็บ่ได้บอกอิหยังนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอง ตอนนี้น้องเคอร์ฟิวอยู่ ป.4 แล้วนะครับทุกคนนะครับ อยากเล่นว่าวเป็นพิเศษเลยครับปีนี้ แต่ว่าลมก็บ่ค่อยมี โอ้ย สงสารลูกอยู่ครับ อยากเล่นว่าว ลมบ่มีเนาะ มาเบิ่งเลยครับ ลำนี้เป็นลำที่สองแล้วครับพี่น้องครับผม คือลำแรกเพิ่นเฮ็ดปากปลากระเป้าครับ เพิ่นเอาไปเทสแล้ว หรือว่าเอาไปเล่นแล้ว มันหักครับผม เฮ็ดจากก้านไม้ ก้านบักพร้าวนะครับ แต่ว่าก้านบักพร้าวมันก็สิบ่ค่อยแข็งแรงคือไม้ไผ่เนาะครับเนาะ ครับผม อันนี้เพิ่นก็เอาก้านบักพร้าวอีก เพราะว่าลมมันเบาครับผม เพิ่นก็เลยว่าก้านมะพร้าวกับกระดาษเนี่ย กระดาษบางๆเนี่ยมันน่าสิขึ้น เพราะว่าเฮ็ดให้มันติดลมเบานะครับ เพิ่นในความคิดของเพิ่นนะครับ แต่ว่าน้าช้างก็แนะนำว่าอยากให้เฮ็ด เพราะว่าลมตอนนี้ลมมันเบาครับ ลมมันบ่แรงเนาะ มันบ่แรงคือหน้าหนาวก่อนปีใหม่เนาะ ลมมันสิแฮงเนาะ แต่ว่าชุดนี้มันสิลมเบาแล้ว ก็เลยเพิ่นก็เลยผลิตของเพิ่นเองนะครับ ประดิษฐ์ของเพิ่นเองนะครับผม น้าช้างก็บ่มีหยังหรอกครับ แต่น้าช้างก็คอยเบิ่ง คอยดูแล คอยเหลียวนะครับผม แต่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับ ที่ว่ามักหรือว่าอิหยังผลิตเองก็ได้ครับ เฮ็ดเองก็ได้ครับผม มันไปซื้อเขามันก็แพงเนาะ แต่ว่าน้องเคอร์ฟิวว่าหนูทำเองก็ได้พ่อ พัฒนาฝีมือเนาะครับเนาะ ซามเขาสิใหญ่เขาก็ต้องเฮ็ดเป็นแบบสวยหรูล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เขาก็เฮ็ดครับ น้องเคอร์ฟิวเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไส คือมื้อวันเสาร์ มื้อเช้าเพิ่นไปเทสว่าวมาแล้ว ลมก็บ่มี เพิ่นก็เลยกลับมา กลับมาก็เลยไปหาก้านบักพร้าวมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องหนูๆนะครับผม อยากเฮ็ดว่าวนะครับ เฮ็ดได้เองครับผม ครับ อุปกรณ์ก็บ่มีอิหยังหลายมากมายครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมทำว่าวจุฬาก้านมะพร้าวนะครับ ด้านบุจุฬาใส่หางนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไหนอยากทำก็ทำได้นะครับ มาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ ปล่อยเชือกก่อน หนึ่ง สอง สาม